ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ พระเจ้าที่รักเราขอเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะหนุนใจกันด้วยพระวจนะและคำสอนในเช้าวันนี้ร่วมกัน เพื่อเราทั้งหลายจะมีกำลังขึ้นเพื่อเราทั้งหลายจะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราทั้งหลายเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่สัตย์ซื่อโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้พระวจนะและคำสอนเรารู้ว่าวันนี้พระเจ้าเรียกเรามาเพื่อเราจะเติบโตและสามารถที่จะตอบสนองต่อพระมหาบัญชาเพื่อจะออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะเราขอฝากซึ่งกันและกันในพระอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าในร่มฤทธิ์ของพระองค์พระเจ้าจะทรงพอพระทัยในความตั้งใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะตอบสนองพระองค์ วันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเสริมกำลังและอวยพร ชีวิตของข้าพระองค์ทุกคนที่นี่ในการประชุมออนไลน์ในการอธิษฐานและนมัสการร่วมกันขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนเอเมนครับพี่น้องครับก็อยากจะมีโอกาสได้พูดถึงนะครับ การเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับกับการ ใช้คำสอนนะครับที่ เราจะจำเป็นที่จะต้อง หนุนใจนะครับจำเป็นที่จะต้องหนุนใจนะ คนภายใต้การดูแลของเรานะครับก็ดีและรวมถึงการที่เราเองนั้นจะหนุนใจกันและกันนะครับในการเดินติดตามพระเจ้านะครับว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ คนในโลกนี้นะครับแสวงหาความพึงพอใจนะครับชีวิตของคนในโลกนี้นะครับต้องการทำสิ่งที่ตัวเองพอใจแล้วก็ อาจจะไม่รู้ว่าคนอื่นจะพอใจมากน้อยแค่ไหนบางทีก็เป็นสภาวะที่อาจจะไม่ได้สนใจอะไรกันขนาดนั้นแต่ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับเราคงไม่ได้ทำเพียงแค่ แค่ให้คนอื่นให้ตัวเราพอใจ เราไม่เพียงแค่ทำให้คนอื่นพอใจแต่เราจะต้องทำให้พระเจ้าพอพระทัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับและสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นชีวิตนะของเราด้วยซ้ำไปนะครับไม่เราไม่สามารถที่จะ ทำให้ทุกคนพึงพอใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเราไม่สามารถที่จะ ตอบสนองใจคนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่สำคัญเราต้องมีจุดยืนในการรับใช้พระเจ้าหรือในการติดตามพระเจ้าในการเป็นผู้เชื่อนะครับที่ต้องไม่หวั่นไหวกับนะเสียงของคนอื่นจนทำให้เราไม่มีนะจุดยืนจนทำให้เราไม่มีความมั่นคงนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าในข้อสิบห้าก็บอกว่าเราทั้งหลายเป็นคนที่ถูก พิสูจน์แล้วนะครับเป็นเป็นภาชนะนะครับที่ใช้การได้นะฮะคำว่าพิสูจน์แล้วก็หมายความว่าเป็นคนที่ พอใจแล้วในสายพระเนตรของพระเจ้าคือหมายถึงว่าการที่เรายินดีนะเป็นเครื่องมือเป็นภาชนะที่พร้อมใช้ของพระเจ้าเราจะเป็นภาชนะอย่างไรก็ตามขอให้เราเป็นคนที่พร้อมใช้นะครับเราจะมี ศักยภาพความสามารถมีค่ามากแค่ไหนนะในในสายตามนุษย์นะแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่ว่าเราจะเป็นใครขอให้เราเป็นคนที่พระเจ้าชันสูตรแล้วพิสูจน์แล้วนะครับว่าเราเป็นภาชนะที่ใช้ได้นะครับสองทิโมธีบทที่สองข้อที่สองนะครับ พระคัมภีร์ก็สอนให้เราเป็นผู้อารักขานะครับพระคำของพระเจ้านะครับทำส่วนของเราทำส่วนที่ พระเจ้าจะพอพระทัยนะเพราะฉะนั้น คริสเตียนเองเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินชีวิตนะครับหรือผู้เชื่อเองนั้นจะต้องดำเนินชีวิตนะฮะ ในในในหลักการความจริงของพระเจ้าอย่างมั่นคงนะครับพี่น้องครับในสมัยนี้เราก็พบว่ามีคำสอนมากมายนะมีลัทธิสอนผิดเข้ามานะใน ใน ประเทศของเราหรือแม้แต่ในสื่อโซเชียลมีเดียในสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับบางทีก็เป็นกลุ่มคนที่พยายามเชื้อเชิญเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะครับเพื่อจะมีโอกาสรับสัมมนานั้นรับสัมมนานี้นะครับแล้วก็ในที่สุดนะครับกลุ่มเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มที่นะ มีคำสอนมากมายที่นะครับที่ไม่ไม่ใช่เป็นหลักการพระคัมภีร์ที่ชัดเจนแล้วก็มากยิ่งกว่านั้นก็เป็นเรื่องของเนื้อหนังหรืออาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่มันไม่ได้เป็น ความความถูกต้องนะครับก็เลยทำให้หลายคนก็หลงทางไปนะครับหลายคนก็นะฮะไปฟังแล้วก็รู้สึกว่านะฮะ ถูกใจนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแตะใจนะครับมีคำพูดหรือมีวิธีการที่จะทำให้นะฮะเขาเรียกสนับสนุนนิดหรือตอบสนองนิดนะครับความตั้งใจนะครับหรือรู้สึกว่าโอ้โดนใจแต่พี่น้องรู้ครับรู้ไหมครับว่าหลายครั้งมันก็มีนะฮะ มีความไม่เข้าใจด้วยพื้นฐานนะครับที่อาจจะไม่ได้เข้าใจพระวจนะว่าความจริงเป็นอย่างไรก็เลยฟังสิ่งใหม่ๆก็เลยรู้สึกอ่า รู้สึก สนุกรู้สึก พึงพอใจแล้วเลยทำให้อาจจะพลาดนะครับจากความจริงของพระเจ้าไปเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่สำคัญเราก็ต้องเรียนรู้ว่านะคริสตจักรของพระเจ้าก็มีคำสอนนะที่ดีอยู่แล้วมีหลักการนะครับในองค์กรของเราก็มีนะผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านพระวจนะมากมายนะครับที่มาถ่ายทอดมาสอนเรามีพี่เลี้ยงเรามีผู้นำนะครับ นะเพราะฉะนั้น โลกของยุคสมัยนี้ก็เป็น โลกของออนไลน์ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องระมัดระวังคำสอนที่เข้ามานะครับหรือ ลัทธิต่างๆที่เข้ามานะครับทำให้รากฐานของความเชื่อนะครับ ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปนะครับนะวิญญาณดั้งเดิมนะในพระคัมภีร์ตั้งแต่ สองพัน กว่าปีที่แล้ววิญญาณนอสติกก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างในยุคปัจจุบันนะครับก็เป็น ความเชื่อรากฐานทางตะวันออกนะครับนะที่พยายามที่จะพูดถึง นะฮะความรู้นะครับพูดถึงความรู้เปาโลก็หนักใจกับแนวความคิดแบบนี้นะฮะเพราะว่าพวก นอสติกหรือพวกลัทธิสอนผิดเพี้ยนออกไปจากความจริงของพระเจ้าเนี่ยนะครับ อาจารย์เปาโลก็หนุนใจทิโมธีนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สามก็ให้ ปกป้องให้ระมัดระวังใน หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อที่สามก็เช่นเดียวกันหรือแม้แต่ทิตัสนะครับก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าคนหนุ่มก็ นะฮะได้รับ นะครับคำแนะนำนะฮะจากเปาโลเช่นเดียวกันว่าให้ปกป้องให้ระวังนะครับนะเพราะฉะนั้น นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเข้าใจนะฮะว่า ความจริงของพระเจ้ามันอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องเป็นเรื่องปรัชญานะครับทุกเรื่องเป็นเรื่อง ความคิดอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของความจริงที่พระเจ้านะต้องการให้เรานั้นเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงพิสูจน์แล้วแล้วก็คนของพระเจ้านะฮะคนในพระคัมภีร์ได้พิสูจน์แล้วว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ทรงยิ่งใหญ่แล้วพระเจ้าปรารถนาให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราเองจึงจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตให้พระเจ้าพอพระทัยเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถปกป้องลูกแกะของพระเจ้านะครับจากคำสอนผิดโดยการวางรากฐานอย่างดีเปาโลได้กำชับในพระคัมภีร์ตอนนี้สี่สิ่งนะครับ นะสี่สิ่งที่น่าสนใจนะครับสิ่งแรกก็คืออย่าให้น้ำหนักกับเรื่องไม่เป็นสาระครับอย่าให้น้ำหนักกับเรื่องไม่เป็นสาระในข้อที่สิบสี่บอกว่าจงให้เขาทั้งหลายระลึกถึงข้อนี้และกำชับเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าไม่ให้โต้แย้งกันในเรื่องถ้อยคำซึ่งไม่เป็นประโยชน์เลยแต่กลับทำลายพวก คนฟังโอ้พี่น้องครับ นะฮะ เรา บางทีเรา บางทีผู้เชื่อนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยก็ชอบนะฮะเรื่องที่เขาสนใจเรื่องเร้นลับเรื่องพิสดารเรื่องโต้เถียงกันในเรื่อง สิ่งต่างๆนะครับเรื่องไร้สาระเรื่อง พวกนอสติกก็สนสนใจเรื่องวงตระกูลต่างๆใช่ไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องขอพระเจ้าคนในแต่ละยุคเนี่ยก็มีความสนใจที่หลากหลายนะครับนะแต่ก็สิ่งที่สำคัญนะ เราควรที่จะกลับมาสนใจชีวิตฝ่ายวิญญาณสนใจชีวิตนะครับในการที่จะดำเนินกับพระเจ้าอย่าไปสนใจนะในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นแก่นอย่างแท้จริงนะครับถ้าเราถ้าเราพบแต่เปลือกพบแต่กระพี้เนี่ยนะครับมันก็ ในที่สุดมันก็จะผุพังไปแล้วก็ไม่ไม่ได้มีความแข็งแรงมั่นคงนะครับความเชื่อของเรา ก็ไม่ได้แข็งแรงก็จะอาจจะอับปางลงก็ได้ใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับเข้ามาใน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 ความคิดของเรามากเกินไปหรือ เข้ามาในครอบครัวของเราหรือเข้ามาใน กลุ่ม สามัคคีธรรมของเราหรือในคริสตจักรเนี่ยก็อาจจะสร้าง สร้างเรื่องได้หรืออาจจะเป็นปัญหาได้เพราะว่าอะไรครับเรื่องเล็ก นะจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับมีปัญหามากมายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เราเราถ้าเราเข้าใจความจริงของพระเจ้าพระคัมภีร์นั้นไม่ได้หมายไม่ได้หมายหมายความว่า สำคัญนะครับแค่บางส่วนแต่พระคัมภีร์นั้นสำคัญทุกข้อทุกตอนนะครับ ทุกตอนสำคัญหมดหลักการการทำงาน ของพระเจ้าก็ได้เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงให้ความจริงของพระเจ้าได้ได้ ได้ ประกาศขึ้นมานะครับเป็นข่าวประเสริฐนะครับว่าโลกนี้ไม่ใช่เป็นโลกนิรันดร์ใช่ไหมแต่เป็นโลกชั่วคราวเพราะฉะนั้นถ้าเราให้น้ำหนักผิดนะครับเรามัวแต่สนใจ เพียงแค่ระบบของโลกทรัพย์สมบัติในโลกนะครับ และสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อเราโฟกัสมากหลายครั้งก็ทำให้กลายเป็นเรื่องใน ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันเรารู้สึกว่า นะเรา สูญเสียความสัมพันธ์นะครับกับพระเจ้าได้เพราะว่าบางทีเงินก็เป็นเหตุนะเป็นมูลรากหรือ ยศถาบรรดาศักดิ์ก็เป็นเหตุนะครับเป็นมูลรากที่ทำให้นะเราไปยึดติดจนทำให้เราแกะไม่ออกและในที่สุดเราก็นะอาจจะ กลายเป็นคนที่ นะไม่ได้ไม่ได้ ยอมจำนนกับพระเจ้าอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่เราต้อง ขอพระเจ้าช่วยจริงๆว่าเราจะให้น้ำหนักนะครับกับสิ่งที่มาจากพระวจนะพระเจ้าเราจะให้น้ำหนักกับสิ่งที่เป็นสาระมากกว่าสิ่งที่ไม่เป็นสาระเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราเนาะให้เรา กำชับกันในเรื่องนี้นะครับว่าพระเจ้าปรารถนาให้เรานั้น เรียนรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับพระสัญญาของพระเจ้า เราเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าสัญญาอะไรกับเราผ่านทางพระวจนะเราก็จะได้รับพระสัญญานั้นผ่านทางพระวจนะเช่นเช่นเดียวกันนั่นคือความจริงนะครับสิ่งที่สองครับนะในข้อสิบห้าได้พูดต่อนะครับบอกว่าใช้พระวจนะอย่างถูกต้องนะครับเราควรจะเป็นคนที่ เรียนรู้จากการใช้พระวจนะให้ถูกต้องหรืออย่างถูกต้องนะครับในข้อสิบห้าบอกว่าจงอุตส่าห์ถวายตัวท่านเองที่พระเจ้าทรงรับรองแล้วแด่พระองค์เป็นคนงานที่ไม่อับอายสอนพระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้องนะครับ ใน ภาษาเดิมเนี่ยนะครับ คำว่า พิสูจน์แล้วหรือคำว่าความจริงอย่างถูกต้องนะครับนะหรือ คำว่ารับรองแล้วพิสูจน์แล้วเนี่ยคำคำเหล่านี้เป็น มันหมายความว่านะเป็นเหมือน วัตถุที่ เป็นเหมือนเงินทองใช่ไหมที่ต้องต้องหลอมละลายนะครับด้วยความร้อนนะครับแล้วก็เหลือแต่ เงินและทองที่บริสุทธิ์นะครับเป็นทองคำที่บริสุทธิ์ปราศจากขี้แร่นะครับแล้วก็หรือปราศจากสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์นะครับภาษากรีกหมายความว่าเอาโลหะนะครับไปหลอมจนจนเป็นไงครับสิ่งปนเปื้อนสิ่งเจือปนเป็นไงฮะมันลอยออกนะครับมัน มันไม่สามารถที่จะอยู่ในความบริสุทธิ์ได้นะครับ หรือ คำว่านะ ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องใช่ไหมนะครับความจริงอย่างถูกต้องนะใน ใน แปลจากภาษากรีกก็ใช้คำว่าเป็นเหมือนกับการตัดผ้าอย่างถูกต้องเป็นเหมือนการตัดเย็บอย่างถูกต้องนะครับนะไม่ใช่ว่านะครับเสื้อมันผิดทรงนะครับผิดรูปนะครับชุดมันก็บิดเบี้ยวนะครับมันก็ไม่สวยใช่ไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องรักษาชีวิตของเราในลูกาบทที่สามข้อที่สี่บอกว่าให้เราตรงนะครับคำว่าตรงก็คือแบ่งปันให้ถูกต้องตรงไปตรงมานะครับนะเพราะฉะนั้น ไม่เพียงแค่ให้น้ำหนักนะ ในในการใช้อย่างถูกต้องแต่เราต้อง ตรงไปตรงมาไม่คดเคี้ยวนะครับนะไม่ ไม่ใช่ว่าเราประนีประนอมจนจน ความจริงของพระเจ้าผิดเพี้ยนไปนะครับเราควรที่จะเข้าใจอะไรที่ยืดหยุ่นได้บ้างก็ยืดหยุ่นได้นะครับแต่ไม่ควรประนีประนอมนั่นคือสิ่งที่ ต้องขอพระเจ้าช่วยเราเพื่อเราจะไม่ทำให้ใจเราหรือคนอื่นหลงไปจากความจริงนะฮะหรือภาษากรีกใช้คำว่าพลาดเป้าครับที่แปลมาจากคำว่าหลงจากความจริงครับก็คือการพลาดเป้าสิ่งที่สำคัญ นั้นเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือ ขอพระเจ้าช่วยที่เราเองนั้นจะเข้าใจนะครับ น้ำพระทัยของพระเจ้าและยอมรับนะทุกอย่างที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีเสมอและดีดีที่สุดบางทีเราอาจจะไม่โดนใจบางทีเราอาจจะไม่ถูกใจนะครับเลยซะทีเดียวนะครับแต่เมื่อเรา เมื่อเราอดทนรอเวลาที่พระเจ้าเปิดเผยหรือสิ่งที่พระเจ้าได้สำแดงว่านี่คือวิธีของพระองค์บางทีมันอัศจรรย์มากมันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆที่พระเจ้าได้ทรงทำเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนนะครับ นะประการที่สามครับพี่น้อง อยู่ในข้อสิบหกนะครับพระคัมภีร์พูดต่อบอกว่าจงหลีกเลี่ยงคำพูดที่ไร้คุณธรรมโง่เขลา และคำพูดอย่างนั้นจะนำไปสู่ความอธรรมยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับในข้อสิบหกนะครับ จนถึงข้อสิบแปดเลยนะครับนะ ก็คือการหลีกหนีคำสอนผิดนะครับหมายถึงว่าอย่าไปสนใจนะอย่าไปให้คุณค่าอย่าไปให้ความสำคัญนะฮะเปาโลนะได้ขับคนเหล่านี้ออกจากคริสตจักรเลยด้วยซ้ำไปนะครับบางทีดูเหมือนว่ามันเป็นปัญหานิดหน่อยเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่ที่จริงมันเป็นปัญหามากถ้าเราปล่อยเชื้อไว้นะครับหรือถ้าเราไม่ตัดรากถอนโคนกับ วิญญาณที่ไม่ไม่ถูกต้องหรือบาปที่เกาะแน่นในชีวิตของเรานะครับอาจารย์เปาโลได้เตือนว่าอย่าไปอย่าไปยุ่งเพราะอะไรครับ สามจุดหนึ่ง ก็คือนำไปสู่คำสอนผิดมากขึ้นนะครับ นะอะไรก็ตามถ้าถ้าเริ่มเพี้ยนถ้าเริ่มผิดนะถ้าเรายังมุ่งเนี่ยที่จะ เรียนรู้ศึกษาต่อไปก็จะทำให้เราสอนผิดไปมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับในข้อสิบเจ็ดพูดต่อบอกว่า และคำพูดของพวกเขาก็แพร่ออกไปเหมือนแผลเนื้อร้ายนะครับโอ้พี่น้องครับ นะแทนที่แผลนั้นจะหายดีเนาะเอ่อน้ำน้ำเหลืองของเราหรือ ยาหรือหรือสิ่งที่เราได้สมานแผลแทนที่จะทำให้แผลหายแต่เราก็ปล่อยนะครับไม่รักษาสุดท้าย เป็นไงฮะ จากแผลนิดเดียวกลายเป็นแผลลุกลามกลายเป็นมะเร็งหรือกลายเป็น อะไรครับบางคนต้อง ตัดอวัยวะไปเลยใช่ไหมครับนั่นคือสิ่งที่เราเห็นว่า นะในพระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงสองคนนะครับนะ มีเมเนอัสกับฟิเลทัสสองคนนี้ก็เป็นไงครับนะก็รวมอยู่ในในคริสตจักรด้วยเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่านะถ้าถ้า พวกเขาไม่กลับใจนะครับเขาก็จะทำให้ คำสอนนั้นนะครับ ผิดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า ถ้าเราจะล้มพระคัมภีร์ สักข้อหนึ่งสักวันเราก็จะต้องล้มทุกข้อเลยครับนั่นคือ ลัทธิสอนผิดนะครับถ้าเราไม่เชื่อพระคัมภีร์ข้อใดข้อหนึ่งเราในที่สุดเราก็จะไม่เชื่อฟังพระคัมภีร์ทั้งหมดแหละครับนะฮะงั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราจะ ไม่ ไม่ปล่อยให้นะครับ คำสอนผิดเข้ามานะครับปล่อยให้มันเข้ามานะครับ สามจุดสอง ครับนำไปสู่การหลงหายนะครับไม่เพียงแค่ นำไปสู่คำสอนผิดมากขึ้นแต่จะนำไปสู่การหลงหายนะครับในที่สุด นะ เราพบว่าในข้อสิบแปดพูดต่อบอกว่าทั้งสองคนนั้นได้หลงไปจากความจริงโดยกล่าวว่าการเป็นขึ้นจากตายนั้นผ่านไปแล้วเขากำลังทำให้ความเชื่อของบางคนไขว้เขว นะครับพี่น้องครับ นะ คำว่าไขว้เขวเนี่ยนะครับ รากศัพท์มาจากคำว่าพลิกคว่ำนะครับนะ เหมือนยกตัวอย่าง รถ ประสบเหตุใช่ไหมถ้าถ้าขับรถเฉี่ยวชนนะครับตกข้างทางก็อาจจะไม่ไม่ไม่บาดเจ็บอะไรมากมายหรืออาจจะเสียหายน้อยนะครับหรืออาจจะเสียหายไม่มากก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ใช่ไหมแต่ถ้ามันเกิดการพลิกคว่ำขึ้นมานะโอ้พี่น้องโอ้มันมันเสียหายเยอะกว่าเดิมหรืออาจจะทำให้บาดเจ็บสาหัสหรืออาจจะทำให้เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นนะถ้าถ้าเราปล่อยให้คำสอนเราไปสนใจคำสอนผิดมาก ไม่เพียงแค่จะ นำพาชีวิตของเรานะสู่คำสอนผิดมากขึ้นหายนะมากขึ้นจะทำให้ นำไปสู่การหลงหายด้วยซ้ำไป ความเชื่อ ของเราอาจจะไขว้เขวไปพระคัมภีร์บอกว่าโดยเฉพาะในพระคัมภีร์หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าหรือทิตัสบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ดก็พูดถึงความเชื่อที่เป็นเหมือนเรือที่อับปางนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอพระเจ้าเมตตานะฮะ ปัญหาคือ การไม่ฟังคำเตือนนี่แหละนะครับการที่ไม่ฟังพระเจ้าเตือนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับก็ขอพระเจ้านะฮะให้เรานั้นไหวตัวทันรู้ตัวทันว่าเออเราถูกเตือนนะฮะหรือเราปรึกษาผู้นำนะครับมีที่ปรึกษามากก็ปลอดภัยนะครับว่าเอ๊ะกลุ่มนี้กำลังเข้ามาหรือคนภายใต้การดูแลของเรากำลังเป็นไงครับกำลังไปไปไปสนใจนะฮะคำสอนหรือโอ้ชอบคำเทศนี้จังเลยนะฮะชอบกลุ่มนี้จังเลยเพราะว่านะได้ชื่นชมหรือยกชูเขามีตำแหน่งมีหน้าที่ให้นะครับมี พี่น้องบางคนนะครับที่หลงไปเนี่ยนะครับโอ้พี่น้องครับเขากลายเป็นผู้นำโดยอัตโนมัติเลยครับเป็นกลายเป็นผู้นำกลุ่มและในที่สุดเขาก็กลายเป็นอาจารย์ไปแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นจริงนะครับเรากำลังจะบอกพี่น้องว่านะครับถ้า เขา อยู่ไม่ได้อยู่ในความจริงเลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในคริสตจักรแล้วก็ไม่ไม่สนใจคริสตจักรไม่สนใจศิษยาภิบาลหรือผู้นำเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าก็เปิดเผยสำแดงให้เราเข้าใจ เมื่อเราปลดเมื่อเราปล่อยเมื่อเราละเลยเมื่อเราไม่เตือนเขาก็อาจจะ ทำให้เขาหลงทางไปได้นะสุดท้ายครับประการที่สี่นะครับประการที่สี่นะครับอยู่ในข้อสิบเก้านะครับยึดมั่นในรากฐานคำสอนพระคัมภีร์นะครับ นะ ในข้อสิบเก้าบอกว่าแต่ว่าแต่ว่ารากฐานอันแข็งแกร่งของพระเจ้าตั้งมั่นคงอยู่และปรากฏ คำจารึกดังนี้ องค์ผู้เป็นเจ้าทรงรู้จักบรรดาคนของพระองค์และให้คนที่ออกพระนามของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าละทิ้งความชั่วนะครับแสดงว่าอะไรครับพระคัมภีร์กำลังย้ำกับเราว่าให้เรายึดมั่นในพระคัมภีร์ก็คือให้เรานะมีความ เข้าใจมากขึ้นมีความแน่นมากขึ้นใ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 นหลักการนะครับปัจจุบันมี มีตัวอย่างเยอะแยะมากมายในพระคัมภีร์ก็มีตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวสาลีข้าวละมานก็ก็ชัดเจนนะครับตอนแรกๆมันก็ปนๆกันอยู่ใช่ไหมนะครับแต่สุดท้ายมันก็ จะแยกให้เห็นนะครับว่านี่คือข้าวละมานนี่คือ ข้าวสาลีนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องช่วยกันในการที่จะวางรากฐานนะครับความจริงของพระเจ้าครับอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าและในที่สุดเราก็จะจะไม่ได้เพียงแค่เดินกับพระเจ้าแบบฉาบฉวยหรือใช้คำสอนแบบฉาบฉวยนะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะฮะ เอเมนนะครับพี่น้องครับเราก็ได้เรียนรู้ในเช้าวันนี้ด้วยกันนะครับผ่านเรื่องของผู้รับใช้กับการใช้คำสอนนะครับเพราะเราเชื่อว่าคน คนของพระเจ้าหรือคนงานของพระเจ้านะครับจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าทุกคนนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันสาธุการแด่พระเจ้าพระเยซูคริสต์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ เช้านี้ที่ทำให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่ จำเป็นและสิ่งที่สำคัญในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรขอทรงโปรดนำขอทรงโปรด สนับสนุนคำสอนด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะทรงเปิด ความเข้าใจแล้วก็การเรียนรู้เพื่อเราทั้งหลายจะยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางและวิถีทางของเราทั้งหลายทุกคนจะราบรื่นแก่พระเจ้าขอให้พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้จะเป็นพระคำที่ทำให้เราทั้งหลายได้รับการ เตือนสติหรือรับการหนุนใจข้าแต่พระเจ้าหรือรับการ ชูใจข้าแต่พระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะมั่นคงในพระเจ้าและมี ประสบการณ์ในในพระวจนะของพระองค์มากยิ่งขึ้นขอบข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมนเอเมน ครับ